สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจ กระถาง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 ต้นไม้นี่ล่ะนะเห็นหยังบ่น่ะเห็นหยังบ่นั่น ดอกอะไรเอ่ย เดี๋ยวคิดชื่อก่อนคิดบ่ออก ว่านหยังก็เฮ้อ ว่านงาช้าง ดอกว่านงาช้างกอนี้ไม่ได้ซื้อมานะ กอนี้ไปขโมยเขาเจ้ามา ประมาณสักกอเดียวนี่แหละก็เลยเอามาจุ่มไว้ กระถางนำกันกับ ต้น พุดซ้อนมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ปลูกไว้สักประมาณ สองปีหรือสามปีนี่แหละแรกมันก็ออกดอกอยู่นาแต่กว่าจะเห็นกว่าจะมาซอมนางก็สิประมาณ ดอกนางก็สิเริ่มคูแล้วจั่งซี้นะก็สิเริ่มร่วงแล้วจั่งซี้นะก็เลย บ่ได้ถ่ายไว้ ปลูกมาหลายปีแล้ว จักปีล่ะ น่าจะประมาณสามปีแล้วนะ แล้ววันดีคืนดีนางก็ออกดอกมื้อนี้ มีโอกาสโอกาสดีโอกาสงามฤกษ์งามยามดี ก็เลยได้ไปก้มๆส่องๆไปสำรวจเบิ่งกระถาง ต้นไม้ ก็เลยแนมเห็นว่านางออกดอกมาสองช่อพู้นใดนั่น แต่ว่ายังบ่ทันได้บานนี่ยังบ่ทันได้บานเดะนี่นับนับเข้าไปว่ามีจักช่อว่ามีจักชั้นนับเอานับเอา ว่ามีจักชั้นไปซื้อเลขเสี่ยงเลขถามว่าถูกบ่ คิดว่าถูกบ่บ่ค่ะหมานไผหมานมันค่ะโชคไผโชคมันความจริงแล้วเขาก็มีความเชื่ออยู่ใดนะแม่นบ่ เชื่อว่า ถ้าว่านหรือว่าต้นลิ้นมังกรเนี่ยไม้หลายหลายชนิดที่ปลูกไว้ มันออกดอกก็สิมีโชคมีลาภไปซั้นนี่ อยากได้โชคอยากได้ลาภซื้อมาลาภเอาค่ะว่าไปเอานับเอานับ นั่งนับค่ะจอบซอมยุงก็กัดโอ้ยเนาะสิตบก็ตบบ่ได้ ยุงก็กัดเพราะยุง นั่งซอมนั่งนับเอา นับใบก็พองค่ะเบิ่งมดไต่มดไต่มดไต่เห็นมดไต่บ่นั่นมดไต่ลืมๆอยู่ จักสิมดกัดจักสิยุงกัดพี่น้องเอ้ยนะบ่อยากบอกดอกนะก็สิมาสำรวจแต่ละกระถางได้เดะนี่นะ บ่ค่อยปลูกบ่ค่อยปลูก ต่างกระถางดอกแหย่ๆกันไว้จั่งซั้นล่ะนะด้วยความที่บ่ได้มีเวลาเบิ่งนางค่ะเอาจริงๆปล่อยไว้ตามยถากรรมคือเก่านั่นล่ะเนี่ยกว่านางสิออกดอกได้ก็หดแหน่บ่หดแหน่คิดพ้อก็หด บ่คิดพ้อก็ปล่อยไว้ให้มันเหี่ยว ปล่อยให้มันเหี่ยวแล้วก็จั่งมาหด สำรวจแล้วสำรวจอีก สำรวจครั้งที่หนึ่งผ่านไป นี่มาสำรวจครั้งที่สองนี่บัดนี้นะ สำรวจว่ามันนางเริ่มบานแล้ว ยังคงนับซ้อต่อนะคะ เอ๊ะ กลิ่นหยังบุมันสิหอมหอมนะ สรุปแล้วนางบาน แล้วนางก็ส่งกลิ่นหอมอ่อนอ่อน ใครที่ชอบ ใครที่มัก ยุงก็กัดคือเก่านั่นล่ะเนี่ย นั่งจอบนั่งส่องนั่งนับอยู่นี่ สำรวจแล้วสำรวจอีก สำรวจแล้วได้หยัง ได้ความสดชื่นของดอกว่านงาช้าง นับซ้อเบิ่งอะ ยังคงนับซ้ออยู่เดะว่ามีจักซ้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอานับไปนะ เอาแต่สินับนะฮะ นับได้เท่าใดนะ จักลืมแล้วนะว่านับได้เท่าใดอะ เพราะว่า นางก็สิเริ่มบานแหน่จักหน่อย แล้วก็ส่งกลิ่นหอมระรื่นนะคะ ก็ยังคงมีสองซ้อนี่ ซ้อนี้บ่ทันได้บานปานใด เพราะว่าซ้อนี้เกิดทีหลัง ซ้อแรกก็สิบานก่อนว่าซั้นเนี่ย นับใบก็พอ เอานับเบิ่งเนี่ยว่ามีเท่าใด เออ ก็ไร้สาระอีหลีเนาะช่องนี้ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ อย่าไปซีเรียสอิหยังหลายนะ ว่ามันยุง ขณะ ขณะนี้ยุงก็กัดอยู่นะเนี่ย กัดแขนตอนถือกล้องนี่แหละเนี่ยค่ะ สำรวจ เราไปสำรวจโลก เขาไปสำรวจโลก เฮาก็สิมาสำรวจกระถาง ว่าว่านมีจักใบ ออกดอกนี่ มีจักช่อนะคะ มีจักชั้น นี่เห็นบ่ เขาก็เป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นอยู่เนี่ยนะคะ เห็นไหมว่าเขาเป็นชั้น เป็นชั้นนะ นับชั้นเบิ่ง นับชั้นเบิ่งว่ามีกี่ชั้นนะคะ ดอกเขามีกี่เกสร เกสรเขาก็มีอยู่นะ แล้วเขามีกลีบกี่กลีบล่ะ จักกลีบก็สร้างนางเถาะ จักกลีบก็สร้างนางเถาะเนี่ยค่ะ มดก็กัดนะ สิไป อืม นะ สิไปนั่งนับ นั่งทะนุถนอม มดก็ไต่ลืมๆลืมๆคือเก่านั่นล่ะเนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาติกกหมอกกกไม้ไปจั่งซั้นล่ะเนี่ย ธรรมชาติของกระถางต้นไม้ที่ไม่ค่อยได้บำรุงดูแลรักษา ถ้าเขามาเบิ่งก็สิว่า โอ้ย สะมาหกแท้น้อ ไปซั้น ก็ปล่อยไว้ตามยถากรรมของนางค่ะ เอาแต่นางสินะ ขึ้นบ่ขึ้น เกิดบ่เกิดเนี่ย บ่ได้บำรุงรักษาใดเนี่ยนะ เสียบไว้แล้วก็ปล่อยถิ้มเลย รดน้ำแหน่ค่ะ ก็ถูกพระอาทิตย์อยู่เนี่ยค่ะ ถูกแสงตะเว็นอยู่ ถูกแสงอาทิตย์อยู่ค่ะ ยามกลางค่ำกลางคืนจั่งซั้น เพราะว่าติดถนนใหญ่ใด ส่องไปส่องมา ส่องซ้ายส่องขวา ก็สิมีกระถางบัว กระถางบั กระถางบัวก็ปล่อยนางไว้หั่นล่ะเนี่ยก็ยังคงนะคะมาโฟกัสอยู่ที่เนี่ยสะออนสะออนนางออกดอกได้เนี่ย ก็นางสิออกดอกค่ะก็หลายปีดีดักก็ความเจริญเติบโตของนางนั่นแหละนะคะว่าปลูกไว้แล้วนางมีความเจริญเติบโตนางมีความ แก่นะคะของช่อของดอกของ อ่า การเจริญเติบโต อายุพันธุ์ของไม้ชนิดต่างๆค่ะถึงเวลาที่เขาจะกำหนดออกดอกนะเขาก็ออกดอกมาค่ะเขาจะไปคิดอย่างหลายนะคะว่าออกดอกแล้วสิมีโชคมีชัยจริงๆแล้วมันก็เป็นความเชื่อนั่นแหละนะคะนี่ก็บานแล้วเริ่มบานแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะเจอ